สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่ติดตามรับชมพระเครื่องบ้านมีโชคนะครับ สวัสดีพี่ที่เข้ามารับชมใหม่ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาด ดูพระเครื่องครับสไตล์ บ้านมีโชคหนึ่งหกแปดนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมได้นำเอาวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่หมุนทิตะสีโลนะครับ มาให้พี่ๆทุกท่านครับ ได้รับชมนะครับ เป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับเป็นพระผงยอดนิยมของหลวงปู่หมุนนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเป็นการรีวิวแล้วก็ผงยอดนิยมครับของหลวงปู่หมุนทิตะสีโลครับ ดวงเศรษฐีนะครับ ราคาการเช่าหานะครับราคาการเช่าหาเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ หลักพันนะครับหลักพันนี้คืออาจจะเป็นสภาพของ แตกหักนะครับ แล้วก็หลักหมื่นนะครับนำมาให้มารีวิวให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยครับพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนทิตะสีโลนะครับให้พี่ๆทุกท่านนะครับจดจำใบหน้านะครับจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ก็เป็นพระผง เกี่ยวเชือกนะครับพระผงเกี่ยวเชือก นี่ครับพระผงเกี่ยวเชือก เป็นเนื้อผงขนาดขององค์พระครับไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่แต่ผมเทียบให้ดูนะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญหนึ่งบาทนะพี่จะได้เห็นภาพกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ถ้าเทียบกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ จดจำใบหน้าให้แม่นนะครับเห็นไหมจุดที่หนึ่งนะ ด้านหลังครับ ถ้าอยู่ในเลี่ยมนะครับก็ต้องส่องให้ดีครับต้องส่องให้ดีดูเนื้อหานะครับดูความคมชัดนะครับบังเอิญว่าองค์นี้ครับ องค์นี้ไม่ได้อยู่ในเลี่ยมครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับนำมาให้พี่ๆทุกท่านครับมารีวิวให้พี่ๆทุกท่านได้ ได้ดูนะครับซึ่งเป็นพระผงของหลวงปู่หมุนทิตะสีโลที่เป็น ยอดนิยมนะครับดวงเศรษฐีเนี่ยยอดนิยมนะครับเป็นพระผงเรียกว่าเป็นอันดับอันดับหนึ่งของวัตถุมงคลหลวงปู่ก็ได้ครับในเนื้อผงนะ ให้พี่ๆจดจำใบหน้าให้แม่นครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูครับจุดแรกครับจะให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวนะซูมกลับก่อนครับปึ๊บอ่านี่ครับจุดแรกจะให้ซูมดูหน้าก่อนครับ ให้พี่ๆจดจำใบหน้านะครับ จำใบหน้าจำตาครับ ดวงตาก็ต้องเป็น เม็ดนะครับดวงตาเป็นเม็ดที่ชัดเจนนะครับเห็นไหม เป็นเม็ดชัดเจนนะครับปากครับ เห็นไหมครับ ดูปาก ดูหน้าก่อนนะ ส่องดูหน้าก่อนเลยครับจดจำใบหน้าให้แม่นครับ นี่ครับ ใบหน้าชัดเจนนะครับดวงตาชัดเจนปากคมชัดนะครับ นี่ครับ จุดต่อมานะครับ จุดต่อมาให้พี่ๆทุกท่านครับหลังจากดูใบหน้าเสร็จนะ ก็ผมย้ำเลยว่าจำหน้าจำพิมพ์ให้แม่นนะครับจุดต่อมานะครับจะให้พี่ๆทุกท่านครับได้ดูพื้นนะครับพื้นผิวนะครับพื้นผิวต้องเรียบ ไม่ย่นนะครับ รวมถึงจีวรนะครับจีวรต้องคมชัดนะครับเห็นไหม จีวรคมชัด องค์นี้เนื้อหาเนี่ยเนื้อขององค์พระค่อนข้างจะ มีเป็นคาบๆนะครับมีเป็นคาบๆแล้วก็ขึ้น มีขึ้นเป็นเม็ดผดบ้างนะครับ เนื่องจากสภาพการเก็บนะครับ นี่ครับดูพื้นผิวนะครับแล้วก็ดูยันคมชัดนะครับยันต้องนูนชัดเจนนะครับ ยันต้องนูนชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับยันนูนชัดเจนนะครับ องค์พระก็ พิมพ์ก็ไม่ไม่ตื้นนะครับพิมพ์ไม่ตื้นเห็น พี่ๆได้รับชมนะ นี่ครับ แล้วก็มาดูตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือหลวงปู่หมุนนะครับเห็นไหม ยันเส้นจีวรก็ชัดเจนนะครับ คือถ้ายิ่งถ้ามีเส้นเกศาหลวงปู่ครับหรือเส้นเกศาหรือเส้นจีวรเนี่ยก็จะทำให้ราคานะครับราคาก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับ นี่องค์นี้ก็มีเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นคาบนะครับเป็นคาบหรือว่าเป็น เป็นจีวรหลวงปู่ด้วยครับตรงจุดนี้นี่ครับ แล้วอีกจุดหนึ่งครับจะให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้สังเกตนะเรียกว่าเป็นเกลียวเชือกครับรอบๆเนี่ยนะครับเกลียวเชือกเนี่ยต้องคมชัดนะครับ ผมให้พี่ๆดูได้ดูเกลียวเชือกนะ นี่ครับ จะไม่เบลอนะครับเกลียวเชือกจะไม่เบลอให้พี่ๆทุกท่านสังเกตดูนะครับเห็นไหม เส้นนูนคมชัด นูนคมชัดทุกเส้นเลยนะครับเห็นไหม แต่ว่าถ้าพระสภาพใช้นะครับสภาพใช้ความคมชัดเนี่ยก็ยังยังมีให้เห็นนะไม่เบลอไม่เกาะกันเป็นลูกเป็นก้อนยาวเลยนะครับ ต้องมีความ นี่ครับต้องคมชัดแบบนี้นะครับเป็นซี่ๆชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหน้าก็ดูหน้าตานะครับจดจำใบหน้าให้แม่นตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือต้องคมชัดเกลียวเชือกต้องคมชัดนะครับ จำใบหน้าจำพิมพ์นะครับพลิกมาด้านหลังครับ มาด้านหลังให้พี่ๆทุกท่านได้ดูครับจุดแรกครับ พื้นผิวขององค์พระนะครับองค์พระต้องเรียบนะครับไม่ย่นนะครับแล้วก็จดจำเนื้อหานะครับจดจำเนื้อขององค์พระให้แม่นนะครับ เพราะว่าองค์พระอายุพระเครื่องเนี่ยยี่สิบปีครับ จัดสร้างปีสองห้าสี่สามปีนี้ปีสองห้าหกสามครับยี่สิบปีผ่านมาแล้วครับเนื้อพระก็ต้องแห้งนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อพระเสร็จนะครับ จะให้ดูเส้นยันนะครับ ยันดวงหรือแม้แต่ตัวหนังสือนะครับ ร่องตัวหนังสือเนี่ยต้องคมชัดนะครับ นี่ครับ คมชัดไม่เบลอนะครับ ไม่เบลอ รวมถึงฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ นี่ครับ วัดป่าหนองลมนะครับ วัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้ว นี่เสาห้านะครับ ดวงเศรษฐีเสาห้าเนี่ย ตัวหนังสือพวกนี้ครับ ต้องคมชัดนะครับ คมชัด คมชัดแล้วก็ อ่านรู้เรื่องครับ พูดง่ายๆคืออ่านรู้เรื่องนะครับ ไม่เบลอไม่แบบ ไม่เบลอนะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดแบบนี้ครับ องค์นี้ก็จะมีเป็นคราบนะครับ คราบของการเก็บรักษาคราบปลวกครับ ติดอยู่ตามขอบแบบนี้ครับ นี่ นี่ครับ เนื้อหาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้พี่ๆนะครับ ทุกท่านจดจำให้แม่นนะครับ พระผงยอดนิยมของหลวงปู่หมุนครับ พอมาดูขอบข้างครับ องค์พระที่สวยสมบูรณ์นะครับ จะให้พี่ๆได้เห็นนะครับ เห็นไหม ขอบข้างเนี่ยจะมีเป็นขอบแบบนี้ครับ ชัดเจนเลยนะครับ จะมีเป็นขีด ขีดบัง ขีดบังคับพิมพ์นะครับ ตามขอบเป็นขีดๆแบบนี้ครับ แล้วก็จะแยกกันนะครับ ระหว่างขอบกับเกลียวเชือก นี่ครับ เห็นไหม จะมีขอบตั้งแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองข้าง ทั้งสองด้านเลยนะครับ พี่ๆสังเกตดูนะครับ เห็นไหม นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ มวลสารด้านข้างครับ สังเกตให้ดีนะครับ บางจุดบางตำแหน่งนะครับ จะมีร่องรอยของการกดพิมพ์นะครับ บางจุดบางตำแหน่งจะมีร่องรอยของการกดพิมพ์นะครับ นี่เห็นไหม นี่ตรงนี้จุดนี้จุดนี้มีการกดพิมพ์เห็นไหมครับ เป็นขูดๆลงไปครับ เห็นไหม เห็นนะ นี่ครับ จุดนี้มีการกดพิมพ์เห็นไหม เป็นเส้นขีดเส้นเสี้ยนลงไปครับ เป็นรอยๆนะครับ เห็นไหม นี่ครับ จะมีองค์ไหนที่สวยสมบูรณ์ครับ ก็จะมีเป็นขีดแบบนี้ครับ ขีดเมื่อกี้ครับ ที่ให้ผมให้ดูนะ อ่า นี่ครับ ก็เรียกว่าเป็นการนำมารีวิวให้พี่ๆทุกท่านครับ ได้รับชมสำหรับ พระผงยอดนิยมนะครับ พระผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุนทิตะสีโลครับ วัดป่าหนองลม อำเภอวัฒนานครนะครับ ที่จังหวัดสระแก้วจัดสร้างนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ถ้าพี่ๆมีพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนแบบนี้ครับ หรือแม้แต่วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนรุ่นอื่นๆครับ ผมรับเช่าบูชานะครับ ก็ติดต่อทาง ไลน์ แอดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สำหรับพี่ที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ครับ ต้องพอแค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ